ของข้าพเจ้า รุ่งเรืองมา รุ่งเรืองไป ดุจแสงเทียนชัย ที่จุดนี้เทิน สายสิญจน์อ้อมสายสิญจน์อ้อมไปนู่นเลย
เอามันจะตักเลย
เทียนก็พอพี่
ได้ได้ที่โยมโยมมาจากกองกฐินก็เป็นของบริวารเราก็ถือด้วยเวลาถวาย เวลาถวายองค์กฐินเสร็จแล้วก็จะถวายถวายบริวารด้วย
วนเลยวนเลยอ้อมนู่นเลย
วนวนจากหน้า
เนี่ยไปเนี่ยไปเนี่ยข้างหลังเนี่ยข้างหลัง ไปข้างหลังเนี่ยข้างหลังเลยวนข้างหลังเลยไม่เกี่ยวกันไตเอกอยู่นี่อยู่แล้ว
ต่อไปเราจะได้บูชาพระรัตนตรัยกราบพระรัตนพร้อมๆกันนะครับ
ต่อไปเลยครับต่อไปเลย